แต่ถ้าเสียแล้วไปจะตายหรือคนหัวใจต้องละลายคงคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งมาเลยต้องช้ำตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนถ่านไฟแล้วเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้งกันไป ฉันนั้นก็รอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนตอนนี้เธออย่าเพิ่งไปสวัสดีทุกคนนะคะ เสียทองยัง เสียทองไม่ตายหากเธอห้ามมันคงไม่สายแต่ถ้าเสียแล้วไปจะตายหรือคนหัวใจต้องละลายคงคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งมาเลยต้องช้ำตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนถ่านไฟแล้วเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น รอนานไหมคะ ไม่นานเนาะ เล่นเกมกันไปครบแล้วใช่ไหมคะ ร้องได้หรือเปล่าเพลงนี้ ช่วยร้องได้ไหม เอานะ ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนถ่านไฟแล้วเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้งกันไป ฉันนั้นก็รอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนตอนนี้เธออย่าเพิ่งไป นั่งกันเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ จริงๆซันซิลก็ไม่ได้ให้พี่ฟ้าร้องเพลงเดียวนะ วันนี้นี่เหมือนเป็น
กึ่งกึ่งมินินิดหน่อยนะคะสำหรับที่จะเอามาร้อง ซึ่งเพลงต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะร้องเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งถ้าใครร้องได้ก็ช่วยร้องจริงๆเคยร้องแหละนะ ก่อนอื่นขอสวัสดีทุก ก่อนละกันเนาะดีใจที่ ได้เป็นผู้โชคดีทั้งหมด 50 ท่านนะคะ น่าจะเล่นกิจกรรมกันไปเยอะแล้วเนาะ feel ตอนนี้เหมือนประชุม ผู้ปกครองไงไม่รู้ อันนี้เหมือนเปิดบ้านแล้วกันเนาะเปิดบ้าน ให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นเกมแล้วก็สนุกสนานจริงๆมีกิจกรรมแล้วก็มีเกมค่อนข้างเยอะเลยในวันนี้นะคะตอนแรกพี่ฟ้านึกว่ากิจกรรมอยู่ในห้างก็เลยลากชุดราตรีมา แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ช่างมันเถอะเนาะ ก็จะมีช่วงที่จะต้องลงบันไดนะคะช่วงนั้นก็แอบ เกือบตายทั้งเป็นเหมือนกันนะช่วงลงบันไดเมื่อกี้นี้นะคะแต่ว่าก็โอเคเป็นไปได้ด้วยดีอ่ะเพลงต่อไปนะคะไม่เสียเวลาร้องได้ช่วยร้องด้วยแล้วกันเนาะ ทั้งหมดมี3เพลงค่ะที่เตรียมมาในวันนี้ ฟังกันให้ฉ่ำไปเลย
ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และรู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง และรู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกไหว
ขอใหม่ได้ไหมคะร้องผิด ไม่เล่น ไม่ได้ร้องนาน อีกสักทีค่ะอีกสักที
ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปแล้วก็ตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนั่งหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เขามาด้วยใจไม่ จริงจัง และรู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะไขว่หวัง แต่ใจก็สั่งให้รักไปเสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังอีกนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ รักษาฉันเศร้าคนเดียวได้แต่รอขอเธอช่วยเห็นใจ อยากไล่เขาไปไกลๆเธอคงมองใจฉันดีกว่านี้ แค่เพียงเห็นเธอเคียงกันทำให้ฉันน้ำตาแทบล้นปลี เธอหลงเขาแล้วคนดีแต่ว่าทางนี้ อย่าลืมว่ามีฉันอีกคนเสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังอีกนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ ฉันไปไหน ไม่รอดกว่าเธอรักใครสักคนไม่ได้เลย ฉันไม่กล้าลืมไม่กล้าทิ้งรักไป เลยแม้รู้ใจต้องเจ็บมากกว่านี้ สุดท้ายแล้ว เสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังอีกนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็ เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
ลืม โอเคค่ะ คือรู้ได้เลยว่าทุกคนตั้งใจฟังมากๆจริงๆทำให้แรงกดดันในเพลงต่อไปค่อนข้างสูง ทีนี้เพลงต่อไปนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันเนาะเป็นเพลงประกอบวิมานหนามนั่นเองนะคะซึ่งใช้ระยะเวลาในการแกะอยู่พอสมควร นะคะใครร้องได้ช่วยร้องในนี้น่าจะดูวิมานหนามกันหมดแล้วเนาะต้องถามว่าดูไปแล้วกี่รอบมากกว่า มากสุดเท่าไหร่คะคิดว่า10 รอบโอเคจำไดอะล็อกได้ไหมคะ น่าจะจำบทได้แล้วเนาะ วิมานมันจะจำได้เหมือนวิวาค่ะใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันเนาะวันนี้ร้องหลายเพลงค่ะ เพลงสุดท้ายละนะคะ ถ้าเห็นนิ่งๆก็คือยืนนึกเนื้ออยู่ ได้เลยครับผม เหมือนงานโรงเรียนอะ ผู้ปกครองมานั่งดู
เธอโรยดอกไม้มากมาย แทนด้วยฝนกับเมืองกาย เมื่อดวงใจ ฝนร่วงโรยยังรักลงเลย ไม่มีรักที่จับใจ จากผู้ใด เมื่อฉันมาพบเธอ ลมก็ที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมและมาเท่าไร ปีและตอนเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อย่าฟังจากดอกไม้ ดูฟ้า อวยพรให้ความรักเราทั้งสองก็คงไป นิรันดรหากเท่าไร หากเท่าไร ฉันยังมีฟ้าคงเดินฝันที่เธอก็ฝันเมื่อเรานั้นนั้นวิ วา หากวันใด เจอพายุ ไม่พอสักเท่าไร ก็ไม่พ้นจากดวงใจ นอกจากเธอรับรองฉันหากเท่าใด หากเท่าไร คงเป็นเราอย่างฟ้าเดือนดาวขอแค่เพียงเธอทุกที่กันก็เป็นเหมือนวิ วา รักที่เคยได้พบผ่านผ่าน ในวันนี้เป็นเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา เมื่อเธอพาใจฉันออกมา และแม้ฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร เปียกและบางเท่าไรแต่เมื่อฉัน มี เธออยู่ร้องได้ อยากว่าฝนเทลงมา อวยพร ให้ความรักเราทั้งสองคงไปนิรันดรหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าทำเติม ฝนที่เทลงพร้อมกับเราดังนางวิ วา หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ เราจะเธอก็คลอช้ำหากเท่าไร หากเท่าไร จงดำรงยอมฟ้ากระหน่ำขอแค่เพียงเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิ วา